วันนี้จะให้มาชมที่พักริมอิงธาร สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ชั้น ติดคลอง แล้วก็ติดถนนใหญ่เส้นเมนใหญ่สุขุมวิทหมายเลขสาม น่าอยู่ครับบรรยากาศก็ดี ด้านหน้าก็นี่ครับมีระเบียงนั่งเล่นมีบันไดลงไปที่แม่น้ำ สำหรับใครอยากนั่งเล่นนั่งพักผ่อนนั่งสูบบุหรี่นั่งกินเหล้านั่งสังสรรค์เฮฮาตรงนี้ก็มีที่ให้นั่งเล่นครับ สวยงามมากๆนะครับท่านผู้ชม ติดแม่น้ำแล้วก็มีที่จอดรถใต้ล่างชั้นล่าง นี่ครับ แล้วก็สำหรับข้างล่างมีที่สังสรรค์ให้นั่งแล้วก็จะมี ร่มไม้เย็นๆให้นั่ง ต้นชมพู่ดกมากๆครับท่านผู้ชมเนี่ยหล่นเต็มพื้นเลยครับท่านผู้ชม แล้วก็ต้น เขาเรียกต้นดอกปีบครับนี่หรือว่าต้นกาสลองดอกกาสลอง นี่ชมพู่ดกมากเลยหล่นเต็มพื้นเลย แล้วก็ สำหรับใครที่มานั่งในข้างล่างก็จะมีห้องน้ำให้ใช้บริการ นี่คือห้องน้ำ แล้วก็นี่คือตึก มีแอร์ทุกห้องครับท่านผู้ชม มีแอร์ทุกห้องแล้วก็ มีช่าง service ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับใครมีปัญหาอยาก ใช้อยากสอยช่างแบบไหนยังไงก็ ติดต่อที่เคาน์เตอร์เขาก็จะตามช่างให้ท่านครับอย่างแอร์ไม่เย็นไฟไม่ติดไฟดับน้ำไม่ไหลเงี้ยมีตลอดเวลาครับเป็นการบริการลูกค้าลูกลูกบ้านลูกค้าที่ดีมากๆและทันเหตุการณ์ทันท่วงทีมากเลยครับท่านผู้ชม ก็อย่างตอนนี้ยังก็มีว่างหลายห้องนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นลานกว้างเลยนะครับ ติดกับแม่น้ำแล้วก็ริมฝั่งนู้นก็ข้างคลองนู้นก็จะเป็นถนนสุขุมวิทหมายเลขสามที่ยิงตรงไปสู่ ฉะเชิงเทราชลบุรีหรือว่าไปคลองด่าน นี่ครับถ้าจะไปทางนี้นะวิ่งซ้ายมือซ้ายจอเนี่ยแบบนี้จะไปคลองด่านไปสุขุมคลองด่านเออแล้วก็ระยองจันทร์ฉะเชิงเทราไปเส้นนี้ แต่ถ้าเราไปทางนี้ ก็จะก็จะเข้าตลาดปากน้ำครับสมุทรปราการครับ ข้างบนก็จะเป็นรถไฟฟ้า นี่ครับเพิ่งสร้างเสร็จสวยงามมากๆนะครับนี่ครับแล้วก็บรรยากาศด้านหน้าก็จะสวยงามมากมีต้นไม้ประดับประดาได้สวยงามครับมีต้นมะม่วงด้วย ต้นมะพร้าวด้วย มะพร้าวนี่ใครจะกินก็ได้นะครับท่านผู้ชมแต่ช่างเล็กลองกินดูแล้วน้ำไม่อร่อยเลยครับ มันติดติดกับแม่น้ำครับ ไม่รู้เป็นอยู่ที่ติดแม่น้ำหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมแต่ว่าน้ำไม่อร่อยครับน้ำมันจางๆอย่างนี้ไม่อร่อยครับ สวยงามมากครับบรรยากาศดูครับ นู่นน่าอยู่มากครับ ก็ ส่วนใหญ่ก็จะว่างชั้นบนนะครับท่านผู้ชมชั้นล่างมันเต็ม ราคาก็ไม่แพงครับ ลองคอมเมนต์มาใต้คลิปครับ เป็น ติดสถานีรถไฟฟ้า แค่การเคหะครับ ติด ออกเดินออกจากตึกนี้ประมาณไม่ถึงห้าร้อยเมตรก็จะถึงสถานีรถไฟฟ้าครับขึ้นรถไฟฟ้าก็จะไปเข้าสำโรงเข้า บางนาได้สบายๆครับท่านผู้ชมนี่ด้านหน้าก็จะมีดอกไม้สวยงามมากครับดอก สีเหลืองสวยงาม มีทางเดินมีที่นั่ง บรรยากาศยามเย็นสวยงามมากๆเลยครับผม ใครจะเข้ามาชมก็มา เข้ามาชมเข้ามาดูห้องก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาเข้าไปดูห้องข้างในครับแต่ตอนนี้ดูรอบนอกและภายนอกของหน้าห้องบ้านเช่าก่อนครับสวยงามมากเลยครับว่าน่าอยู่มากๆเลยครับท่านผู้ชมดูดิ อันนี้คือมีชื่อว่าอิงธารนะครับ ใครรู้จักวังอิงอิงธารก็จะอยู่ก่อนถึงไมอามี่นะครับ ห่างไมอามี่ประมาณสักหนึ่งกิโลครับท่านผู้ชม สวยงามและบรรยากาศดีและน่าอยู่มากๆเลยนะครับ บ้านเช่า สวยๆ ห้องห้องเช่าสวยๆราคาดีน่าอยู่มากๆครับนั่น มังคุดต้นเลยแล้วครับท่านผู้ชมตุ๊บเลยเมื่อกี้ นี่ครับมะพร้าวก็มีนะ บรรยากาศดีมากครับ ทุกห้องลาการันตี ความเย็นครับเพราะว่าติดแอร์ทุกห้องครับขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดู ห้องเช่ารายเดือนนะครับ นี่ครับ อิงธารเพส ห้องใหญ่รับประกันความเย็นครับมีแอร์ทุกห้องหรือว่าท่านไม่ต้องเปิดแอร์ก็ได้ครับลมเย็นสบาย อยู่ติดกับแม่น้ำนี่ครับ นี่ลงรถ อันนี้เป็นถนนสุขุมวิทสายหมายเลขสามครับไปสู่ เอ่อคลองด่านฉะเชิงเทราจันทบุรีระยอง ไปเส้นนี้ครับมาจากสมุทรปราการนะครับ ลงรถมาก็จะลงสะพานนะครับนี่เป็นสะพาน เป็นสะพานทางเดิน นี่ครับก็จะเป็นตึก สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดชั้นครับแปดชั้นสองตึกนะครับท่านผู้ชม นนครับใหญ่มาก ตอนนี้ก็มีมีห้องว่างอีกเยอะครับถ้าจะมาก็ติดต่อมาถ่ายคลิปหรือว่าคอมเมนต์ได้เลยครับหรือว่าติดต่อมาที่แฟนเพจ Facebook ช่างเล็กซ่อมได้ครับนี่ครับข้างด้านหน้านี่จะเป็น แม่น้ำกว้างใหญ่ไพศาล บรรยากาศดีมีดอกไม้มีต้นมะพร้าว ให้มานั่งพักผ่อนหย่อนใจครับ มีดอกไม้สีเหลืองครับ นี่ครับแล้วก็ลงรถมาปุ๊บท่านผู้ชมก็จะ เดินไปนี่เลยครับ นี่เดินมาเลย ลงรถก็จะได้เดินสะพานแบบชิวๆหรือจะไม่เดินสะพานนี้ก็ได้ก็จะมีสะพานใหญ่นู่นครับทางเข้าทางเข้าสะพานใหญ่ครับรถวิ่งได้สบายๆหลีกกันได้ สองเลนครับท่านผู้ชม นี่เลยครับ คลิปนี้ก็ไอคลิปนี้ก็จะดูด้านนอกก่อนนะครับดู ภายนอกอันสดใสไปก่อนแล้วคลิปหน้าก็จะพาไปดูในห้องครับว่าสวยงามเพียงใดครับผม นี่ครับสวยงามมากเลย เป็นสะพานแล้วก็ราวกั้นจะเป็นเหล็ก เป็นเหล็กครับ โครงสร้างทุกอย่างเป็นเหล็กครับยกเว้นพื้นเป็นไม้ครับนี่ นี่ครับ มาก็จะมาชนดอกไม้สีสวยๆครับสีเหลืองๆนี่ครับ นี่ครับ โอ้น่าอยู่มากๆเลยครับท่านผู้ชม